พี่มิก มึงเวทำวอล์กวีค นี่นะคะแม่บิ๊กซี่ค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะคณะ UIU นะคะหน้าที่เป็นอะไรคะถูพื้น
เรามาดักรอคนที่จะเข้างาน
เราจะมาดักปล้นนะนี่ หน้าที่หลักของเราก็คือถูพื้นกวาดบ้านแล้วก็อาจจะเช็ดผิว แต่ถ้า ร้อน ไหม ตอนนี้นะคะเรากำลังวางแผนปล้นมงกุฎนะคะ เรากำลังจะปล้นมงกุฎโดยมีพี่ปุ๊กอุ๊บนะคะเป็นแกนนำนะ เราจะรวบตึงค่ะ เลขา โอ๊ย ไม่ อันนี้ก็คือ อ๋อไม่ใช่ อันนี้พระเสกให้
สวัสดีค่ะ UIU21 เอลตี้ประพังกรสมราช วันนี้ไม่ได้มาประกวดนะคะ มาช่วยงานราชงานหลวงค่ะ
คนสวย
เอามาให้หนูด้วยนะ
ได้ คุณพี่คะอันนี้มงกุฎหรือเปล่า ว้าย จริงด้วยมงกุฎ นี่นะคะมงกุฎ มูลค่า 3,000 ล้าน อันนี้ใช้ช่องคุณสุนารีแอคไหมคะ
ไว้ไม่ใช่ปล่อยวางนะคะ
อ๋อ ป่วนในเพจอ่ะ ด่าหนูหน่อย
เอ้าเธออัดวิดีโอเหรอ
ใช่
อีดอกฉ่ำมาก สวยมาก เป็นทีมงาน TPN ด้วยเหรอ แรงมากเลย
อากองทำไมหน้าตาดีจังเลยคะ นี่นะคะสาวจากเสือเมืองใต้ค่ะ เอาไว้บายเลย
นะครับลงทะเบียนฝั่งนี้ครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วอย่าลืมปั๊มบัตรจอดรถนะครับบัตรจอดรถอยู่ซ้ายมือนะฮะปั๊มบัตรจอดรถก่อนเข้าฮอนะครับนะฮะพี่ๆทุกท่านนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับผมยังไม่ได้ลงทะเบียนมาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วนะฮะนำคูปองมาโหวตให้กับนางงามที่คุณชื่นชอบและที่สำ
เขาปิดกั้น เหรอ
สำหรับคนที่จะต้องเข้าไปเชียร์นางงามด้านในนะฮะป้ายไฟอนุญาต
He makes me all the time. He love me as he give me Gucci bag and he give me
ครับและขอเสียงปรบมือดังให้กับศิลปินตัวแม่ของเราครับ ฟ้ารักพ่อ Mix Bad Mixing ยอดเยี่ยมเลยนะครับ รวมถึงรุ่นพี่ MUT ของเราครับ คุณเจนนิเฟอร์